สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ เป็นพานท้ายไม้สัก งานเคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุด pcp ถังหน้านะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ วาล์วเยื้อง ค้อน สามสิบสอง มิล พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลัง ครอบไกอาลูสีดำนะครับ รองแก้มสองข้าง ทรงกำคอนะครับ อันนี้เป็นทรงที่ทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ยิงได้ทั้งมือซ้ายมือขวานะครับ รองแก้มสองข้าง โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ มีทรงให้เลือกเยอะเยอะมากนะครับ ราคาไม่แพงครับ
Niggas in my grill tryna phase me.